ค่ะก็วันนี้นะคะทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวชร่วมกับทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ววนะคะก็ได้เดินทางลงมาที่จังหวัดภูเก็ตนะคะเรามาสร้างโอกาสใหม่ๆสร้างโอกาสที่ดีให้กับพื้นที่นะคะโดยใช้เรื่องของเทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรมวันนี้เป็น Flower Showcase นะคะดอกไม้กินได้จริงๆเรื่องเรื่องราวเหล่านี้คงไม่ได้เป็นการเล่าเรื่องเฉพาะวันที่เกิดขึ้นณวันนี้ ทำงานมาต่อเนื่องหลายช่วงปีนะคะกว่าจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับ ผู้ที่จะเข้ามาสู่กระบวนการว่า ดอกไม้นะคะของไทยอย่างดอกดาหลาแล้วก็อีกหลายตัวเนี่ยสามารถบริโภคได้อย่างมั่นใจแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างโอกาสใหม่ๆให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่อย่างเช่นจังหวัดภูเก็ต แล้วก็งานแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจาก ตัวผู้ประกอบการนะคะตัวของผู้ที่อยู่ในการสนับสนุนเพื่อให้เกิดการนำผลิตภัณฑ์เนี่ยเข้าสู่ในเรื่องของกลุ่มผู้ที่จะบริโภคหรือผู้ที่จะเข้ามาได้ลองชิมหรือว่าได้ลองเห็นภาพว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้วิจัยนวัตกรรมได้สร้างความเชื่อมั่นได้สร้างมาตรฐานแล้วก็ได้สร้างการยอมรับในการที่ทำให้เกิดงานดังกล่าวจริงๆในรูปแบบของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับไม้ดอกไม้ประดับก็อย่างที่ได้กล่าวถึงนะคะมีการทำงานมาในหลายช่วงเวลาตั้งแต่ในเรื่องของการปลูกการเก็บเกี่ยวการแปรรูปจนมาถึงในเรื่องของการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆในวันนี้ก็เป็นถือว่าตลอด value chain เนี่ยทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยนะคะภายใต้การสนับสนุนของวชเนี่ยได้ทำให้เกิดภาพดังกล่าวได้อย่างชัดเจนแล้วก็อยากให้ทางท่านสื่อมวลชนเนี่ยได้ช่วยเผยแพร่สู่สาธารณะว่าในเรื่องของงานวิจัยนวัตกรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่สามารถสร้างโอกาสใหม่ๆสร้างเศรษฐกิจที่ดีขึ้นแล้วก็สร้างในเรื่องของ คุณภาพชีวิตและรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนที่เป็นเกษตรกรแล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงการบริโภคต่อเนื่องไปถึงผู้ประกอบการนะคะก็ถึงเป็นงานวิจัยนะคะใช้ได้กินได้ค่ะก็เดี๋ยวอยากจะให้ท่านผู้ว่าววได้ช่วย เติมในส่วนของงานนิดนึงนะคะเชิญค่ะ
ค่ะ เอ่อภายใต้การสนับสนุนของวชเนี่ยค่ะ ววก็ได้มีโอกาสได้ทำงานในเรื่องของเอานวัตกรรมเนี่ยค่ะไปส่งเอ่อส่งไปสู่เกษตรกรนะคะในเรื่องของการสร้างรายได้สร้างอาชีพและเรื่องดอกไม้เนี่ยค่ะจะเป็นพืชอายุที่เอ่อใช้เวลาในการเก็บเกี่ยวได้ไม่นานก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยค่ะมีรายได้ได้เร็วนะคะเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากเราเอาองค์ความรู้ลงไปเติมทำให้การพัฒนาการปลูกดอกไม้เนี่ยในเรื่องของการปลอดโรคแล้วก็ในเรื่องของการสร้างการยอมรับในเรื่องของเกษตรปลอดภัยนะคะมาถึงวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของดอกไม้ทานได้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่จะยกระดับเศรษฐกิจของเรื่องของเกษตรฐานรากได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะด้วยการสนับสนุนจากวชซึ่งท่านให้การสนับสนุนทั้ง
ค่ะ
value chain จนกระทั่งเกิดมาเป็นรูปธรรมแล้วก็วันนี้เป็นเป็นวันที่เราจะขยายผลต่อเนื่องออกไปในหลายๆจังหวัดด้วยค่ะ
โอเคนะคะ
ในแง่ของการส่งเสริมในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะการท่องเที่ยวล่ะคะ ตรงนี้เราจะต่อยอดตรงนี้ยังไงบ้างคะ
คือจริงๆในวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ทางภาคจังหวัดแล้วก็ผู้ประกอบการโรงแรมของจังหวัดภูเก็ตนะคะแล้วก็ภาคโรงแรมของทางภาคใต้เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะทำให้เห็นของการที่จะช่วยในเรื่องของการขับเคลื่อนทั้งระบบนะคะตัวนักวิจัยเองเนี่ยก็ทำหน้าที่ในเรื่องของสร้างผลิตภัณฑ์ตัวของผู้ที่จะทำให้เห็นภาพของการสร้างโอกาสทางด้านการท่องเที่ยวหรือการเรื่องของการกระตุ้นในเรื่องของโอกาสทางเศรษฐกิจเนี่ยก็คือผู้ประกอบการซึ่งตรงนี้ถือว่าจังหวัดและผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามาตอบรับในกิจกรรมดังกล่าวพื้นที่ทางภูเก็ตก็จะเป็นต้นแบบนะคะให้กับอีกหลายๆจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้แล้วก็ต่อเนื่องไปอีกหลายๆภูมิภาคว่าถ้าใช้โมเดลแบบที่ภูเก็ตกำลังดำเนินการโรงแรมหลายโรงแรมในที่นี้นะคะเริ่มที่โรงแรมนี้เลยนะคะแล้วก็อีกหลายโรงแรมเนี่ยมีเมนูนะคะที่อร่อยอร่อยนะคะที่ทำจากดอกไม้นะคะทั้งเป็นในเรื่องของตัวขนมตัวเครื่องดื่มนะคะแล้วก็เป็นตัวอาหารประเภทต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะเห็นภาพอย่างต่อเนื่องในภูเก็ตโมเดลนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคนะ